สนับสนุนโดย
Honda ซี อาร์ วี ใหม่สู่ทุกจินตนาการในแบบคุณ
ชิวๆในวัยกว่า เจ็ดสิบ แต่มั่งคั่งได้อีกเกษียณสบายๆแต่ยังรวยได้อีกเงินทำงานผ่านเครื่องมือลงทุนเดิมๆยังมองเห็นเงินเพิ่มขึ้นได้อีกติดเน็ตใช้ Wi-Fi สร้างธุรกิจใหม่สะสมผลตอบแทนบนโลกโซเชียลเชื่อไหมคนห้า generation จะมั่งคั่งรวยได้อีกนั่นแหละรีบมางาน Money สามร้อยหกสิบ Expo สองพันสิบเก้า ปีที่ สี่ ห้า จี Money ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นไบเทคบางนาเข้าฟรีแต่รวย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ BTimes พบกับพบกับผมเป็นประจำนะครับบัญชาชุมชัยเวชในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีการลงทุนการบริหารจัดการธุรกิจตลอดจนในที่สุดเนี่ยเรื่องการทำธุรกิจและการลงทุนในไทยที่จะไปต่อในยุคที่เป็นเทคโนโลยีดิจิทัลนี่นะครับจะสามารถทำได้อย่างไรนะปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างข้อจำกัดไปถึงไหนกันแล้วและที่สำคัญคือการตอบรับกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นภายในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะครับความพยายามจากหน่วยกำกับดูแลต่างๆตัวบทกฎหมายโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีตลอดจนผู้เล่นในเรื่องของบล็อกเชนเนี่ยกำลังรอคอยความหวังกับเรื่องของการที่ทำยังไงจะเกิด Ecosystem ของบล็อกเชนที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาในไทยและมีกฎหมายรองรับโดยเฉพาะการรับรองหลักทรัพย์จากเทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อเกิดการซื้อขายภายในประเทศเร็วๆนี้ให้ได้วันนี้เราเจอผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งชื่อหน้าตาคุ้นตากันดีนะครับในวงการบล็อกเชนเทคโนโลยีซึ่งก็คือคุณจิรายุส ทรัพย์ศรีโสภาหรือว่าคุณท็อปนะครับคุณท็อปปัจจุบันนั้นเป็น Group CEO ของ Bitkub และยังถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งของเทคโนโลยีบล็อกเชนของบ้านเราด้วยนะครับสวัสดีครับคุณท็อปครับ
ครับ สวัสดีครับคุณบัญชาครับ
ครับโอ้หายหน้าหายตาไปนานนะฮะแต่เห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆกับคุณท็อปอยู่ตลอดเวลาเลย
ครับ
ที่เราพูดคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือภายในปีนี้ใช่ไหมครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการผลักดันในจุดตรงนั้นคุณท็อปมองตอนนี้มีความคืบหน้ามากน้อยแค่ไหน
ครับ ครับอ่าถ้ามองทางด้านของ regulation ในเมืองไทยนะครับ
อ่า
ถือว่าเมืองไทยค่อนข้างเร็วนะครับ
ครับ
เมื่อเทียบกับหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนะครับ
อ่าฮะ
อย่างต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยอ่าทางกลตก็ได้ให้ออก license มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ทั้งหมดตอนนี้อ่ามีทั้งหมดได้มีบริษัท สี่ บริษัทที่ได้ license นะครับ
อ๋อ
อ่า license ที่ออกมาเนี่ยมีทั้งหมด สอง ชนิดนะครับที่ออกมา
ครับอืม
ชนิดแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น exchange license
ครับ
นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเหมือนคล้าย ๆ กับถ้าให้มองยุคก่อนนะครับก็คล้าย
อืม
ๆ กับตลาดหลักทรัพย์
ตลาดหลักทรัพย์ซื้อขายกัน
ใช่ไหมครับเป็นเป็นตลาดกลางให้ให้คนเนี่ยมาเจอซื้อขายกัน
ถูกต้อง
นะครับ license อีกอันหนึ่งที่ออกมาเนี่ยครับก็คือ
license
broker กับ dealer license นะครับอันนี้มองให้คล้ายๆกับเหมือนกับร้านทองที่คนอยากจะซื้อขายทองก็ต้องไปซื้อขายกับร้านทอง
อ๋อ อืม
ที่เขาจะมีportfolio ที่
ใช่
ซื้อขายกับลูกค้าเองนะครับ
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยตอนเดือนมกรา
ครับ
กลตก็เพิ่งประกาศไปนะครับแล้วก็
อ่า
ภายใน คิว หนึ่ง ปีนี้นะครับ
อ่าฮะ
เราก็จะมีอีกคาดว่าอีกน่าจะได้อีกหนึ่งผู้เล่นที่จะได้เป็นฝั่งของ ไอ ซี โอ Portal License
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยจะเป็น license ที่อยู่ใน primary market คือเป็นคนที่ที่
อ่าฮะ
issue หรือ digitize
issue อ่าฮะ
ทรัพย์สินนะครับเป็นคนที่สร้างเหรียญหรือโทเค็นขึ้นมา
อืม
ฝั่งของ primary market ถ้ามองเนี่ย
อ๋อ
regulation ในเมืองไทยค่อนข้างเร็ว
ครับ
แต่ทีนี้เทรนด์การพัฒนาในวงการเนี่ยครับมันจะมีเป็นหลาย ๆ เฟสนะครับ
นั่นน่ะสิครับอืม
ซึ่งปีผ่านๆมาเนี่ยครับที่คนสนใจใน cryptocurrency ใน blockchain นะครับหรือการระดมทุนเนี่ยครับเราเรียกว่า
อ่า
ไอ ซี โอ Initial Coin Offering
ใช่ ถูก
ซึ่งโทเค็นชนิดเนี้ยมันไม่ถือว่าเป็นหลักทรัพย์นะครับ
ถูก
มันเราจะเรียกว่ามันเป็น utility token นะครับคล้ายๆกับคูปองที่จะมา
อ๋อ
unlock product อะไรใน ecosystem
ใช่
ของ business model อันนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
หรือ project อันนั้น
อืม
แต่ wave อันล่าอันอันถัดไปเนี่ยครับเราจะเรียกว่า เอส ที โอ นะครับ
เอส ที โออ่าก็คือ
ใช่ครับ Security Token Offering นะครับ
อ๋อ
ซึ่งโทเค็นอันเนี้ยโปรเจกต์แบบใหม่เนี่ยครับมันจะมา unlock หรือมาแก้ไขอดีตนะครับ
อืม
มันจะมีข้อดีกว่าดีกว่า ไอ ซี โอ ตรงที่ว่า
อ่าฮะ
เราสามารถที่จะให้เป็นเงินปันผลให้กับนักลงทุนได้แล้วนะครับ
เหรอฮะอ๋อ
ครับแล้วก็ เราจะมี มีเหมือนแบบเป็น asset หรือเป็นทรัพย์สินมา back
ครับ
เพื่อที่จะ guarantee fundamental หรือ book value
อ๋อ
ของ project ได้แล้วนะครับ
อาครับ
ซึ่งเมืองไทยเนี่ยทางด้านกลตก็เพิ่งมาพูดเรื่องนี้ว่า ในอนาคตเนี่ย digital เขาก็ bet ว่าในอนาคต digital security เนี่ย
อ่าฮะ
มันมันต้องมาแน่นอน
ถูกอืม
แต่ทีนี้ วงการนี้วงการ หลักทรัพย์เนี่ยครับ
อือฮึ
มันยังมีกฎหมายเก่าที่เรียกว่า legacy law ที่ต้องกลับไปแก้ไขอดีต
อะฮะ
ใช่ไหมครับ เพราะว่า สุดท้ายก็เลยสรุปว่า
อะฮะ
ถ้าทุกอย่างที่เป็นเหรียญที่เกี่ยวกับ ไอ ซี โอ เนี่ยครับ
ครับ
เราสามารถใช้ license ที่เรียกว่าเป็น digital กฎหมายเกี่ยวกับ digital asset ได้ ซึ่งที่ออกมาตอนมกราเนี่ยครับก็มีอยู่ สองชนิดก็คือเป็น
อ๋อ
secondary exchange license
ครับ
กับ primary market หรือ I หรือ
Primary market
ไอ ซี โอ portal license
ใช่
แต่ถ้าเราเป็น เอส ที โอ เมื่อไหร่เนี่ย
ครับ
ยังไม่อยู่ under
ตัวนี้
ตัวนี้แต่กลตกำลัง
อ๋อ
revise
อะฮะ
เพื่อที่จะหวังว่าภายในปีนี้เนี่ย
ครับอืม
กฎหมายหรือเราในอนาคตเราก็สามารถที่จะมา digitize ทรัพย์สินได้ทุกชนิดแล้วนะครับในอนาคต
อะฮะ อ๋อเพราะการเกิดขึ้น เอส ที โอ ในมุมมองของคุณท็อปคิดว่ามันจะช่วยทำให้เกิดทั้งหนึ่งความเข้าใจตลาดขยายตัวและมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจของโดยเฉพาะ digital currency มากน้อยแค่ไหน
เอส ที โอ เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ในวงการตลาดหลักทรัพย์เลยนะครับตั้งแต่อดีตที่เกิดขึ้นมา
อ๋อ ครับ
เพราะว่าถ้าเล่า background ให้คนทางบ้านเข้าใจก่อนเนี่ยครับบล็อกเชนเนี่ยมันได้สร้างสิ่งที่เราเรียกว่า
อะฮะ
digital scarcity
ใช่
เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ถูก
อดีตเนี่ยเราไม่เคยที่จะมีสามารถที่จะมี digital scarcity ได้เลยเรามีแต่
ถูก
digital abundance อินเทอร์เน็ต
อา
ยี่สิบ ปีแรกคือมัน
อืม
ทำให้เราสร้างสำเนาได้ไม่อั้นถูกไหมครับ
ใช่อืม
เราไม่เคยมีจำจำกัดเลยถ้าสมมติอะไรก็แล้วแต่ที่เราอัปโหลดเข้าไปในโลกออนไลน์เนี่ย
จำกัด อะฮะ
มันไม่มีจำกัดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถูก
มัน copy ได้ตลอด
ถูก
แต่พอมีบล็อกเชนเนี่ยมันสามารถทำให้เรามีความสามารถนี้แล้วนะครับ
อ๋อ
แปลว่าด้วยความสามารถอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ
อะฮะ
Digitize มูลค่าทุกชนิดนะครับ
ทุกชนิดเลย
เพราะว่าข้อแตกต่างระหว่างมูลค่ากับข้อมูลเนี่ยคืออันนึงต้องมีจำนวนจำกัด
อ่า
อีกอันนึงคือเฟ้อได้ไม่ไม่มีจำนวนจำกัด
ใช่ ถูก ไม่มีจำนวนจำกัดอ่า
แปลว่าเราในอนาคตเนี่ยเราจะมีเป็น digital representation ของทุก ๆ อย่างที่มีมูลค่าเลย ไม่ว่าจะเป็นเพชรทองที่ดินคอนโด
โอ้โห
ใช่ไหมครับ จะมีเป็น
อ่า
หนึ่ง ต่อหนึ่ง
อ่า
ratio แปลว่าเราจะมีเป็นอ่าเป็นโทเค็นนะครับ
อ่า เป็นโทเค็นอ่า
เราจะเรียกว่าโทเค็นเรียกว่าเหรียญเรียกว่าหลักทรัพย์ สองจุดศูนย์
อะไรก็ได้
ใบหุ้นสองจุดศูนย์คือความจริงมันเป็นแค่
อืม
digital representation
ถูกต้อง
ของสิ่งที่มีมูลค่าในโลก
อ่าฮะ
ปัจจุบัน
ครับ
ในโลก physical world เราสามารถที่จะอัปโหลดเข้าไป
อ่าฮะ อ๋อ
ในโลกออนไลน์ได้แล้ว
ออนไลน์ได้
ซึ่งอันเนี้ยมันจะมา unlock business model แล้วก็อ่า เงินทุนมหาศาลเลยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราเรากำลังจะพูดถึงไม่ใช่แค่ทรัพย์สินที่จับต้องได้อย่างเดียวนะครับ คอนเซปต์นี้เราสามารถ apply
อืม
กับอ่าทรัพย์สินที่จับต้องไม่ได้ด้วย
งั้นการเตรียมตัวของเราเพื่อที่จะรับเทรนด์นี้ที่ที่ที่จะมาถึงคุณท็อปว่ามีคำแนะนำยังไงไม่ว่าจะเป็นทั้งองค์กรทุกสิ่งอย่างที่ต้องเตรียมตัวสำหรับนี่จะกำลังจะเกิดขึ้น
มันเหมือนกับอ่าอินเทอร์เน็ตนะครับ หลาย ๆ generation มันจะมาทีแต่พออินเทอร์เน็ต
อืม
ยี่สิบ ปีแรกมันมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันสามารถทำให้ข้อมูลในไม่ว่าจะอยู่ใน format ไหน ในทุกรูปแบบเนี่ย
อืม อืม
สามารถที่จะอัปโหลดเข้าไปในโลกออนไลน์ได้แล้ว
โลกออนไลน์ได้อืม
และพออะไรที่อยู่ในโลกออนไลน์เนี่ยมันจะ frictionless มันจะสามารถแลกเปลี่ยนกันได้
ถูก
real time ทันทันเวลา
ครับ อืมอืม
real real time ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาตัวกลาง
ใช่
ไม่มี expense ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นระบบเปิด คือสื่อสารกันไม่ว่าจะเป็น format ไหน
อ่า
ผมคุยภาษา พี ดี เอฟ คุณคุยภาษา Microsoft Word ผมสามารถ communicate ได้โดยที่ content มันไม่ได้เปลี่ยนเลย
ไม่ได้เปลี่ยนเลยโอ
ครับ
้
ซึ่ง blockchain เนี่ยมันกำลังจะมา disrupt วงการมูลค่านะครับแปลว่าเราสามารถที่จะอัปโหลดทุกๆ
มูลค่าอืม อืม
อย่างที่เป็นมูลค่า ไม่ว่าจะอยู่ใน format ไหนนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพชรทองที่ดินคอนโด
อ่าฮะ
ใช่ครับชื่อเสียงดารา
อืม
intellectual property
ครับ
แม้แต่บริษัทอ่า เอส เอ็ม อี startup ที่อาจจะเปิดมาธุรกิจมั่นคงมาก ยี่สิบ กว่าปี
ครับ
แต่ revenue ไม่ถึง สามร้อย ล้านเนี่ยครับ
เออ
ก็สามารถ go public กับ blockchain ได้แล้ว ไม่จำเป็นต้อง go public กับ
โอ้
เซ็ต อีกต่อไป
กระซิบต่อไปว้าว
เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่มีมูลค่าแล้วสามารถ generate
ฮะ
อ่า stream of income ได้เนี่ยครับ
ครับอืม
เราสามารถจะ go public ให้ทุกคนมาเป็นเจ้าของร่วมกันได้แล้วนะครับ
อื้อฮือ
มันมันมันจะ unlock business model อีกเยอะมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้น
ครับอา
สิ่งที่เมืองไทยต้องรีบปรับตัวครับเหมือนกับ
อะฮะ
เอ่อสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของความรู้ของความเข้าใจอันที่หนึ่งนะครับ
อาอะฮะ
อันที่สองคือเรื่องของ regulation นะครับ
ครับ
อันนี้เป็น bottleneck
อือฮึ
มาก ๆ เลย
อืม
ซึ่งถ้าลองคิดเนี่ยว่า ยี่สิบ ปีแรกเนี่ยตอนที่อินเทอร์เน็ตมันมันมาใหม่
อา
ๆ เนี่ย
ใช่
แล้วเมืองไทยเนี่ยอ่าเปิดใจรับมันก่อน
ครับ
Facebook
อืม
Amazon พวกนี้อาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ในเมืองไทยก็ได้
อะฮะ ก็เป็นไปได้อา
แต่เมืองไทยตอนนั้นเนี่ยยังมีกฎหมายที่ต้องขออนุญาต
ทุกอย่าง <chuckles>
เขียน ใช่ไหมครับจะคอมเมนต์ในเว็บบอร์ดต้องเขียนจดหมายไปขออนุญาต
ต้องเขียนจดหมายก่อน <chuckles>
ครับกฎหมายนี้ยังอยู่เนี่ย Facebook ไม่เกิดในเมืองไทยแน่นอนคนไม่กล้าคอมเมนต์อะไรเลยถูกไหมครับ
ไม่เกิดแน่นอน ถูกต้องใช่อา
เพราะฉะนั้นเมืองไทยเนี่ยถ้าสมมติเราสามารถ
อะฮะ
unlock ใช่ไหมครับ
ครับ
regulation ทางด้านของการแลกเปลี่ยนมูลค่า ซึ่งมันกำลังจะมาแล้วครับ wave ใหม่มาก
ครับ
อ่ามันเหมือนกับอินเทอร์เน็ต สองจุด นะครับที่ที่จะมาเปลี่ยนแปลงการแลกเปลี่ยนมูลค่าทุกชนิด
ใช่ อืม
สามารถอัปโหลดเข้าไปในโลกออนไลน์ได้
อืม
ซึ่งถ้าสมมติเมืองไทยมา unlock ตรงนี้ได้ก่อนเนี่ย
อ่าฮะ
Facebook สองจุดศูนย์ ใช่ไหมครับ Amazon สองจุดศูนย์ พวกนี้ครับจะเกิดในเมืองไทยก่อน
อ่า
ซึ่งจะมี Impact ต่ออ่า
อ๋อ
จี ดี พี ของประเทศเนี่ย
ครับ
โดยตรงเลย
อ๋อฮะ
หรืออย่างที่เห็นได้ชัดเนี่ยตอนที่กฎหมายทางด้าน ไอ ซี โอ Portal ออกมาหรือ Exchange อ่า License ออกมาเนี่ยครับ
ครับ
อ่า financial player ที่เป็น traditional ที่อยู่ในวงการก่อนๆนะครับ
อ่า ก่อนก่อนเนี่ยอืม
connect ติดต่อกับทาง Bitkub มาเต็มเลยนะครับคือความจริงเขามองเขามาศึกษาอยู่ตั้งนานแล้วเขาเห็นถึงเขาเห็นถึงโอกาส
ถูก ครับ
แต่เขาไม่กล้า
อืม
act เพราะว่าวงการนี้ยังตอนนั้นยัง gray
มันยังเกรอยู่ไง
ครับใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้พออ่า เอส อี ซี มา verify มา
<laughs> อ่า
มา approve เนี่ย มันไม่ใช่ gray แล้วไงครับวงการนี้
ชัดแล้ว
แปลว่า financial player สามารถเข้ามาเข้ามาศึกษาเข้ามา innovate ใช่ไหมครับ
เข้าถึงได้
พัฒนา financial product
ครับอืม
พัฒนาได้ เพราะฉะนั้น
อืมอืม
อ่าวงการการแลกเปลี่ยนมูลค่าเนี่ยมันมีมันมี market ที่ใหญ่กว่าการแลกเปลี่ยนข้อมูลเยอะมากเลยนะครับมันเป็นโอกาสใหญ่มากที่เมืองไทยจะแซงประเทศอื่นได้
ถูกต้อง โอ้โห
นะครับอย่างมหาศาลเลย ถ้าอ่าเรื่องของความรู้ความเข้าใจใช่ไหมครับ
ครับ
เรื่องของ regulation แล้วก็เรื่องของมีความเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย
ครับ เปิดรับ ครับ
สามารถมา unlock สามอย่างนี้ได้เนี่ยเมืองไทยก็จะได้ประโยชน์ต่อ จี ดี พี ของประเทศของเราเนี่ยเยอะมากเลย
ครับโอ้โหท่านผู้ชมครับนี่แหละครับทำไมผมถึงติดตามเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็คุณท็อปก็เป็นผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งของบ้านเราในลำดับต้นๆวันนี้ได้เข้าใจมากขึ้นนะครับว่าโอกาสและการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจในยุคของที่เป็นเทคโนโลยีบล็อกเชนกับเรื่องของ เอส ที โอ เนี่ยไม่ใกล้ไม่ไกลแล้วนะครับและเห็นความเข้าใจชัดเจนง่ายขึ้นแล้วว่ามันจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบธุรกิจครั้งสำคัญในไทยอย่างแน่นอนโดยเฉพาะการระดมทุนของผู้ประกอบการในอนาคตที่จะเกิดขึ้นผ่านเทคโนโลยีตัวนี้นะครับขอบคุณครับคุณท็อปครับ
ครับ ขอบคุณครับคุณ
ครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วกลับมารายการ BTimes ต่อช่วงหน้าครับ